สวัสดีค่ะ วันนี้เตยก็จะมาเป็นแบบคลิปกระทันหันเลยนะคะ อันนี้กระทันหันสุดๆเลย ก็หลายๆท่านถามว่าสายกระเป๋าตรงนี้ขอบกระเป๋าตรงนี้นะคะ ถักยังไง ซึ่งจริงๆแล้วใบนี้ค่ะ มันเป็นใบเก่าที่เตยทำไว้ใน อี พี ของก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วทีเนี้ยคือเตยเห็นในเพจเนาะที่เขาเอามาลงกันก็มาใส่ขอบกระเป๋าแบบนี้เพิ่ม เตยก็เลยเอามาใส่ขอบกระเป๋า มันก็จะเก๋ไปอีกแบบนึงนะคะ แบบนี้ทีนี้เนื่องจากว่าเชือกร่มของเตยตอนนี้ค่ะ เป็นแบบมีดิ้น มันขาดตลาดใช่ไหมคะ มันหมดตอนนี้ยังรอของอยู่ เตยก็เลยรีบมาทำให้กับหลายๆท่านก่อน เผื่อหลายๆท่านมีเชือกอยู่จะได้ทำตามกัน หรือปรับใช้เป็นแบบเชือกร่มแบบไม่มีดิ้นก็ได้นะคะ ทีนี้มันก็เลยออกมาเป็นการผสมสีแบบนี้นะคะ นี่ ก็เดี๋ยวเราจะมาถักตามกันได้เลยนะคะ วิธีการถักไม่ยากค่ะ นั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนี่จะเป็นจุดของตรงส่วนเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เตยแนะนำให้ใส่ในแถวนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้เห็นเป็นรอยขอบที่หนาแล้วก็สวยขึ้นมาด้วยนะคะ อืม วิธีการถักก็แบบนี้เลย ไม่ยากนะคะ ลักษณะจะเหมือนกันกับคล้ายๆของ X นะคะ แต่ว่าเราก็จะค่อยๆทำไปในแต่ละแถวแบบนี้ดึงให้มันเสมอกันนะคะ อย่าดึงแน่นมาก หรือว่าหลวมมากแต่ละแต่ละหลักอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวลายมันก็จะไม่เสมอกันเนี่ยค่ะ ก็จะค่อยๆถักไปสังเกตตรงนี้มันก็จะเป็นขอบขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ พอทำไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะเสมอกันเองแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เตยจะเกี่ยวแค่ตรงนี้ เราก็ดึงขึ้นมา เกี่ยวตรงนี้ เราก็ดึงขึ้นมา เนี่ยค่ะ เราก็จะค่อยๆถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าสีเดียวกันมันก็จะออกมา เตยดูว่าสีเดียวกันมันก็จะสวยกว่านะคะ แต่อันนี้อย่างที่บอกเนาะ เตยรีบเอามาทำให้กับในหลายท่านก่อนที่มีสอบถามเข้ามาเยอะนะคะ นั้นเดี๋ยวเตยก็จะถักแบบนี้ค่ะ ไปวนไปจน มาจบกันตรงนี้เลยนะคะ นี่ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักมาจนถึงนี่ด้านนี้นะคะ คือตรงนี้มันอาจจะเฉียงกันอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันก็ตามลายของตัวกระเป๋าเหมือนกันนะคะ ดังนั้นพอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เอามาเกี่ยวกับตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นมา แบบนี้ อืม เท่านี้เองค่ะ เราก็จะได้เป็นขอบกระเป๋า ที่มันจะหนาขึ้นเพื่อความทนทานของส่วนกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ทีนี้ก็ถักตามกันได้นะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ช่วงนี้ที่ลงคลิปช้าเนาะ เพราะว่าเตย เคลียร์ออเดอร์ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าในแบบกระเป๋านี้ค่ะ มันใช้เป็นเชือกร่มแบบมีดิ้น ถ้าเกิดว่าแต่ละท่านก็สามารถนำไปปรับใช้เป็นแบบ เชือกร่มแบบไม่มีดิ้นก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของฐานก็ได้นะคะ แบบนี้ อ๋อ ลืมไปจริงๆแล้วเห็นในเพจอะค่ะ เตยมีเข็มที่ เพื่อนนำมาฝากวางไว้นะคะ ถ้ายังไงก็สามารถ สั่งซื้อเป็นเข็มกัน อ่า เข็มเก็บเชือกเนาะ เข็มเก็บปลายเชือกกันได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เตยถนัดแบบนี้ก็เลยทำก่อนนี่ นั้นเดี๋ยวก็ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ